ก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับกับผมตั้นดิสแทงครับอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่5นะครับผมแป๊บๆก็ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วนะฮะเป็นไงกันบ้างครับน้ำหนักลงกันไหมฮะผมลงไปประมาณ5โลนะครับถือว่าเป็นก้าวเล็กๆก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้นะฮะก็สู้ๆครับอาทิตย์นี้ก็เหมือนเดิมครับผมก็เริ่มที่วิดพื้นก่อน แต่วันแรกนี่รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยมีแรงนะครับผมก็เลยแค่วิดพื้นกับเล่นหลังนะครับไม่มีอุปกรณ์ก็ต้องใช้แบบนี้ไปก่อนผ้าเช็ดตัวนี่นะฮะใช้ได้นะฮะลองเอามาใช้กันดูครับ และนี่ก็คืออาหารเย็นของผมนั่นเองมีสาหร่ายด้วยโคตรอร่อยบอกเลยถ้าผมไม่อิ่มนะครับผมก็จะตามด้วยผลไม้นะครับถ้ามีแต่อย่าไปเป็นผลไม้ที่น้ำตาลเยอะนะครับเดี๋ยวแคลอรี่จะเกินเอานะครับ ต่อมาวันที่2นะครับตอนเช้าผมตื่นมาผมก็จะมาทำอาหารก่อนเลยนี่ฉีดน้ำมัน แล้วก็ใส่สันในหมูนะครับไปประมาณ700กรัมนะครับผมเพราะร่างกายผมตามคำนวณนะครับมันต้องการโปรตีนอยู่ประมาณ200นิดๆนะฮะ ก็ผัดเลย ผัดให้มันสุกนะฮะ พอมันสุกแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้น้ำในเนื้อก็จะออกมานะครับผม พอผัดเสร็จปุ๊บเราก็เก็บใส่กล่องเอาไว้นะฮะไว้กินแบ่งกินเป็นมื้อนะเราจะไม่ต้องทำอาหารบ่อยๆไงตักไว้2กล่องนะครับทุกคนเป็นไหมครับเวลาออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายเสร็จเนี่ยแล้วลงมาเราอยากกินข้าวมากๆนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ทำมันก็เริ่มขี้เกียจที่จะทำใช่ไหมฮะผมก็เลยตัดสินใจในการทำตั้งแต่เช้าไว้เลยแล้วก็เก็บไว้กินทั้งวันนะฮะโปรตีนก็จะถึงด้วยเป็นอะไรที่ดีอย่างนี้นี่เองนะครับแต่เรื่องความสดของอาหารที่แบบว่าเพิ่งทำแล้วกินก็จะอร่อยกว่าพอแบ่งไว้กินทั้ง2กล่องเสร็จนะครับก็ผมก็เอาข้าวมาใส่เพื่อจะทำเป็นข้าวผัดนะครับ ให้ไข่มันแห้งก่อนแล้วก็ผัดลงกันเลย แล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยสักหน่อยนะครับเพิ่มรสชาติเค็มๆ ผงชูรสสักนิดนึง โรยมันซอสเบย์เลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ตักใส่จานนะครับ แล้วเราก็จะได้ข้าวผัดหมูสุดอร่อยเหาะนั่นเองแล้วนี่ก็จะเป็นมื้อก่อนออกกำลังกายนะครับผมก็ไอหมูที่เก็บไว้แหละแล้วก็มาใส่ไข่ต้มวันนี้ก็จะเป็นการ cardio อย่างเดียวนะครับ60นาทีปั่นจักรยานโลด ข้าวเย็นครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สันในหมูที่เหลือเอามากินกับก๋วยเตี๋ยวก็เยี่ยมเลยเหมือนกัน วันที่3นะครับผมมาตอนเช้าผมก็เอาอกไก่นะครับอกไก่ประมาณ2อกอยู่ที่ประมาณน่าจะ600กรัมได้มั้งครับผมก็เอามาสับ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 แล้วก็เอาไปผัดนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ใส่โคชูจังเข้าไปผัด แล้วนี่ก็คือหน้าตาอาหารนะครับไอ้หนังไก่นี่ผมก็เอาไปทอดลมร้อนนะครับ น่ากินใช่ไหมล่ะ แล้วผมก็ขึ้นมาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ cardio 60 นาทีนะครับแทนที่วันจันทร์ที่ผมไม่ได้เล่นนะครับผมแทนๆกันไป
People going mad, I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt.
อาหารเย็นผมลืมถ่ายนะครับแต่กินหมดไปแล้วผมก็ถ่ายนี่แล้วกัน ฝรั่งกับโยเกิร์ตนะครับผม วันต่อมาวันที่ 4 ความที่เห็นลูกชายออกกำลังกายอย่างเหน็ดเหนื่อยเสด็จแม่ก็ได้ซื้ออาหารลดน้ำหนักชั้นเลิศมาให้ผมนะครับดู สุดยอดไปเลยวันนี้เป็นการ cardio อย่างเดียวนะครับแต่ผมเพิ่ม squat เข้าไปด้วยผมเริ่มอยากจะ squat ทุกวันนะเพราะกล้ามเนื้อขานะมันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ใช่ไหมครับมันสามารถใช้พลังงานได้เยอะนะเท่าที่ผมศึกษามานะครับผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าใครมีความรู้ก็บอกกันได้นะครับผม แล้วก็ปั่นจักรยาน cardio 60 นาทีนะครับ อันนี้ก็สภาพหลังปั่นเสร็จนะครับแล้วกล้องไปอะไรเนี่ยพอฝ้ามันขึ้นขนาดนี้เนี่ย โชว์แสงอาทิตย์ไปที แล้วนี่ก็ข้าวเย็นนะครับเป็นสันในหมูกระเทียมนะครับผมกับไข่2ฟองแล้วก็ข้าว2ทัพพีนะครับเติมเวย์โปรตีนเท่าหน่อยวันนี้ดูโปรตีนมันจะไม่ถึงผมก็เลยเอาเวย์โปรตีนมากินเพิ่มนะครับโปรตีนอยู่ที่ประมาณ28 กรัมนะฮะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ถึงวันสุดท้ายมาชั่งน้ำหนักกันดีกว่านะครับ น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ 125.9 กิโลกรัมนะครับวู้ ในวันนี้นะครับผมสันในหมูหมดผมก็เลยต้องหาทูน่าในตู้กับข้าวนะครับมากินประทังชีวิตไปก่อนนะครับ ออกยากออกเย็นเหลือเกิน พอออกมาก็หน้าตาแบบนี้นะครับรู้สึกเหมือนอาหารแมวอะไรก็ไม่รู้เติมไข่สักหน่อยเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะครับกินข้าวกับทูน่า ว้าวดูดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็ขึ้นมาออกกำลังกายนะครับผม
Girl, so I can only say that Feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. That it feels right. Feels right.
อารมณ์ไหนของมันวะน่ะ
So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see your
แต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดไม่ถึง เล่นแต่ไม่ถึง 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 โอ้ย เหนื่อยชิบเป่ง แล้ว ก็สควอตต่อเหมือนเดิมครับ
Hold it down, we gon' have a blast. I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word. I know what's up, you can have it all. Watch me whip it up. I'll admit it, you got me feeling hella love. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know the
แล้วก็เหมือนเดิมครับปิดท้ายด้วยการ cardio 60 นาทีนะครับวันนี้
water. I can see you and I way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no
คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ลดอยู่ก็เหมือนเดิมครับสู้ๆนะครับแล้วเราจะกลายเป็นหมูที่แข็งแรงสุดๆกันและนี่ก็คืออาหารตอนเย็นของผมนั่นเอง ไปจริงๆแล้วครับ บ๊ายบาย